มาค่ะวันนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่บ้านอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าโอเคก็จะมารีวิวอาหารนะคะที่แบบ ได้กินตั้งแต่มาอยู่ ที่บ้านนะคะ ก็คือได้กินน้ำพริกทุกคนคือดีใจมากนะคะดิฉันบอกแม่ว่าอยากกินน้ำพริกแม่ฉันก็ โอเคทำน้ำพริกไว้ให้นะคะ แต่ว่า มันมีน้ำพริกแค่ผักใช่ไหมแต่ว่าฉันอะเออต้องมีไข่ดาวกินด้วยมันน่าจะอร่อยดีนะคะ อันดับแรกฉันก็จะไปเตรียมจานเพื่อรอไข่ดาวอันกรอบอร่อยก่อนนะคะ โอเคค่ะ นี่เลยนะคะ ระหว่างรอไข่ดาวสุกนะคะ ดิฉันก็ทำการตักข้าวรอเลยค่ะ เพราะว่าหิวมากเมื่อวานท้องเสียค่ะ ทุกคนคือดิฉัน ไปกินอะไรก็ไม่รู้นะคะ ท้องเสียหนักมากนะคะ โอเค ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงกับสิบโมงนะคะ ทุกคนนี่เลยค่ะ ไข่ดาวที่ดิฉันให้ทุกคนดูนะคะ ก็จะเป็นไข่ดาวที่ กรอบมากนะคะดิฉันชอบมากนะคะนี่เลยค่ะหน้าตา ไข่ดาวอันแสนอร่อยของเรานะคะพอเสร็จแล้วนี่เลยค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยดีกว่า นี่เลยก็จะมีผักนะคะ ผักก็จะมีเอ่อ มะเขือเนาะแล้วก็ผักอะไรไม่รู้อะที่มันเป็นใบเขียวๆแต่มันไม่มันไม่ขมมันไม่กลิ่น มันไม่มีกลิ่นอะไรเลยนะคะทุกคนมันอร่อยมาก โอเค นี่คือเป็นมื้อที่ฉันแบบอยากกินที่สุดนะคะ ก็คือก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้แบบลงในช่องฉันนะคะ นี่เลยคำแรกนะคะ พักไปด้วยน้ำลายก็ทำการไหลด้วยนะคะ เพราะว่า เออ ถ่ายไว้ตั้งแต่เมื่อเช้า แต่ว่าเออก็มา อัดไว้ช่วงเกือบเที่ยงเกือบบ่ายแล้วนะคะ ก็จะกินผักแกล้มไปด้วยนะคะ จะบอกว่าฟินมากเป็นอาหารที่ฉันรอคอยฉันไม่ต้องการเนื้อไม่ต้องการอะไรแหละ ต้องการน้ำพริกทุกมื้อนะคะ เพราะว่าดิฉันคิดถึงน้ำพริกมากๆเลย นี่เลยค่ะ ต่อไปคำแรกไปแล้วใช่ไหมคำที่สองก็จะกินกับไข่ดาวด้วย คือแบบอยากจะให้ทุกคนได้ยินเสียงแต่คงไม่ได้ยินหรอกเนาะเพราะว่าเสียงมันเบามาก คือไข่ดาว ฉันอยากรีวิวการทอดไข่ดาวของดิฉันนะสำหรับฉันฉันชอบแบบกรอบๆอะไรเงี้ยทุกคนกินแล้วมันฟินดีอะ อ่ะก็กลืนน้ำลายไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะอ่ะโอเคลีลาจังเลยเมื่อไหร่จะกินกินสิ ไม่ต้องโชว์จ้ะกินเลย โอเค ทุกคำต้องมีผักแกล้มนะคะ ก็คือดิฉันโหยหาผักมากดิฉันบอกแม่ว่า อยากกินผักนะคะ อยากกินผักแม่ฉันก็โอเคจัดให้นะคะ อยากกินน้ำพริกอยากกินผัก ก็นั่นแหละนี่หมดแล้วนะคะ หมดเรียบร้อย แต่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 ยังไม่อิ่มนะคะ เนี่ยเราขนมปังมาสักแผ่นหนึ่งนะคะ แบบเพื่อเป็นของหวานแล้วกันเนาะ โอเคเราก็เอามาปิ้งก่อนนะคะ ไม่นานนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเด้งออกมานะคะ แบบ จะเด้งออกมาตอนไหนเนี่ยตกใจนะกลัวตกใจ โอ้ยมาแล้วค่ะ นี่เลยแต่ว่านางก็แบบกรอบนิดนึงนะกำลังพอดี แต่เราชอบกินแบบกับพวก เขาเรียกอะไรอะเนยถั่วใช่ปะเออเดี๋ยวเราไปดูในตู้เย็นว่ามันมีเนยถั่วอยู่ เนี่ยเราชอบกินชอบกินเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าเอามากินกับขนมปังอร่อยทุกคนมันฟินมาก มันจะมีแบบความกลิ่นถั่วแล้วมันจะนัวนัวหน่อย แล้วก็มีความเค็ม กินกับขนมปังอร่อยมากนะคะ ก็ฉันก็จะกินแต่ไม่ได้กินทุกวันนะ วันนี้รู้สึกเอออยากกินก็เลยกินนะเนี่ยเลยแล้วก็เอามาทาในขนมปังแบบนี้นะคะ แต่ดิฉันก็ชอบใส่แบบเยอะหน่อยนะคะ ก็ใส่แบบฉ่ำๆไปเลยนะใส่ฉ่ำบะไปเลย <laughs> นี่เลยค่ะ เอามาทานะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ทาไปตามใจชอบเลย จากนั้นก็จะถึงเวลากินแล้ว นี่เลยค่ะ หน้าตาก็อาจจะไม่สวยนะ แต่ว่าอร่อยค่ะ ดี ลองกินดูนะ ฟินมาก นี่เลยค่ะ ขนมปังก็ไม่ค่อยกรอบมากนะกำลังพอดี แต่ว่าชอบปิ้งก่อนนะคะ เพื่อให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรให้มันมี texture นิดนึงเนาะอืมก็โอเคนะคะ มื้อเช้า วันนี้ไม่เช้าเกือบสิบโมงค่ะ <laughs> โอเค เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย